สวัสดีครับ วันนี้ก็ ประกอบนะครับ ประกอบ ตู้แขวนนะครับ ตัวนี้นะครับ1x1นะครับ ตอนนี้กำลังใส่แหลมนะครับ ของฟรีครับยี่ห้อฟรีนะครับฟรีนะครับ นะครับ ก็ รอลูกค้าอยู่นะครับ ประกอบไว้รอพร้อม network นะครับ มี network ให้พร้อมนะครับ รอดอกลำโพงจากลูกค้านะครับนำมาเองนะครับ นี่นะครับ เฉพาะตู้นะครับใบละ 1,650 บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับเอาพี่น้องสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้เด้อนะครับ เช้านี้ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ กำลังเปิดร้านอยู่พอดีนะครับตอนนี้ก็ประกอบไว้รอให้ลูกค้ามารับเอานะครับ มารับนะครับเช้านี้นะครับ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับลูกค้าวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ สวัสดีนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ